บ้าจะฆ่าคนนี่น่าเกลียดนะ <laughs> ข่าวก็มีแต่ข่าวเรื่องเดียวนะครับแก้วเรื่องนี้แหละ เรื่องเดียวนี่เรื่อง ฆ่าพ่อเผาบ้าน ฆ่าแม่ เมื่อนั้นเขาบังคับให้ยาย ผูกคอตายต่อหน้าต่อตาก็ขอเงินไม่ได้ โอ้ เอ๊ะทำไมไอ้มันกฎหมายมันจึง ไม่พากันเข้าไปทำร้ายคนชั่วบ้าง เนี่ยว่าไปจับมาเขาจะลงประชาทัณฑ์ กันไว้ในตำรวจนั่นโอ้ยจะเป็นเฮานี่ถีบให้เขาเหยียบไปเลยนั่น มันรู้แล้วรู้รอดไป มันกฎหมายไปเปลี่ยนผีไปงั้น <laughs> น่าเกลียด นี่คนชั่วมันก็เต็มโลกเต็มโลกฐานนี่ พอทำแล้วมันก็เข้าคุกไม่กี่วันมันก็ออกมา คนดีก็ตายฟรีตายฟรีตายฟรีนะ เนี่ย คำแก้วต้องมีวาจาสิทธิ์ดิคำแก้ว นี่ต้องไปเรียนวาจาสิทธิ์ สร้างบารมีให้มากๆ เราตั้งสัตว์ สาปไปเลยว่า คนชั่วให้ตายทั้งหมดทั้งโลกนี่เหลือไว้แต่คนดี <laughs> ถ้ามีวาจาสิทธิ์อย่างนั้นโอ้คงจะดีนะคำแก้ว คงไม่เหลือคนชั่วหรอก ถ้าใครคิดจะทำชั่วมันตายหมดว่าอย่างนี้แหละ ทั่วโลกทั้งเทวดาด้วย <laughs> ยับเทวดาทำชั่ว ตายลงนรก คนทำชั่วก็ตายลงนรกนะ เลยไม่มีคนชั่วเลยโอ้ยสบาย ฮะ ว่า มันก็เป็นไปแล้ว เพราะว่าอยากให้คนชั่วมันอันตรธานสิ้นไปจากโลกบ้าง ที่ความเพียงพอ นี่ก็ข่าวเหมือนกันลูกก็ดูพระดิ นี่ฟังข่าวนู้นมันก็ได้ทำนะลูกนะ มันทำใจให้ชั่วได้อยู่นะลูกนะ นี่ว่ายศระดับ หุ้ยไม่ใช่ธรรมดาเด้ป้าเนี่ย ไอ้ กับผู้ชาย แกก็เลยทนไม่ได้แกก็เลยไปแจ้งความ หลายครั้งต่อหลายครั้ง เนี่ยไม่กล้าพูดใครๆก็ไม่กล้าพูดก็เพราะเป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่ เนี่ย นี่ที่ แต่ว่าชอบคนหนุ่มนะ ชอบคนหนุ่ม ชอบผู้ชายชอบผู้ชายด้วยกันถ้าพอใจผู้ชายนี่ก็ เอาเลยเอาเลยเอาเลยทำนองนั้นแหละ ทีละ 5,000 ทีละ 10,000 ทีอะไรก็ไม่มีใครกล้า ที่จะไปแจ้งความ หรือว่าคนพวกนั้นก็ต้องการเงิน แล้วก็แล้วไปเลย ให้พระไปเสพกามกับตัวเองแล้วก็แล้วไปแล้วไปเลยก็ชอบผู้ชายด้วยกัน ทีนี้ก็ เจ้านี่ก็ออกมาเลยก็มาสู้เลยนะเจ้านี่นะ เขาก็ฟังข่าวอยู่ นั่นก็เราออกมาสู้เลยออกมาแฉพฤติกรรมของ นี่พระผู้หลักผู้ใหญ่รูปนี้เลยนะ จะเป็นจริงได้แค่ไหนเราก็ฟังก็เราก็ยังไม่ได้ไปเชื่ออะไรมากมายเราแต่พูดถึงว่าถ้ามันเลวตามแบบช้าจะพูดอย่างนั้นโอ้ยศาสนาเรานี่ นับวันที่จะจมไปจมไปนะคำแก้วดูเอาที่ลูกกัน ที่ไหนที่ไหนก็อย่างนั้น ที่บ้านเราก็ พอๆกัน ก็มีแต่เรานี่ได้ขวางหมู่ขวางคณะนี่ก็จะมาเชือดคอเราไหนก็ไม่ทราบเลย โอ้ย เนี่ยเมื่อวานนี้ก็โยมเขาก็มาเรื่องนี้แหละ โยมลูกหลานก็อยู่กันวันนี้แหละ เขาเป็นครู มาพูดให้ฟังเรื่องนี้แหละ ด้วยความห่วงใย ศาสนา เขาจึงตั้ง เป็นชมรมใหญ่กันขึ้นมาเพราะว่า เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา พระที่ไม่ดีก็จะพยายามกีดพยายามกันพยายามที่จะเอาออกไปให้หมด ว่าอย่างนี้นะว่าโอ้ยพ่อสาธุด้วยนะลูกเลยว่างั้นนะคือคุยกันนานนะเมื่อวานนี้ เขาตั้งใจจริงนะ นี่เป็นคนหนุ่มด้วย เอาจริงเอาจังนี่คำพูดความจาเขาที่จริงจังนะเขาก็ฟังอยู่ นี่คนกันวันเท่านี้แหละ นี่ก็บอกว่าผมมาหาหลวงปู่ตั้งแต่ที่ 3-4 ปีให้หลังนนแล้วทั้งที่ผมยังไม่ได้เป็นครูนน ก็ยังไม่ได้บรรจุเป็นครูช่วยสอนช่วยอะไรอยู่ เป็นครูรับอัตราจ้างอยู่ไม่ได้เป็นครู บรรจุในนี้ผมบรรจุแล้วนะ ผมไปสอนอยู่ไกลผมก็เลยไม่ค่อยได้มาผมว่า นี่ได้กลับมาเพื่อมากราบหลวงปู่กันว่าจำผมได้ไหมโอ้ยป่านนั้นเราก็จำไม่ได้หรอกลูกเอ้ยก็เลยว่า เลยพูดให้ฟังเรื่องนี้แหละ โอ้ ถ้าจะพูดถึงความห่วงใยของอุบาสกอุบาสิกานี่ยังมีมากกว่าพระนะลูกนะ ที่พระเรานี่มันโอ้มันคนละโลกเลยนะครับแก้ว เห็นเขากระตือรือร้นเมื่อวานนี้เขา เขากระตือรือร้นตัวนี้แหละจะทำให้เขา สร้างและพัฒนาจิตใจของเขาให้รักประเทศชาติบ้านเมืองรักศาสนารักสถาบันได้ เนี่ย แล้วก็สอนนี่แต่นี่ก็สอนลูกศิษย์ลูกหา เนี่ยสอนลูกศิษย์ลูกหา จับกลุ่มกันในลูกศิษย์ลูกหานั่นเพื่อสร้างชมรมตัวนี้ ไอ้คุยเมื่อวานเนี่ย แล้วก็สอนให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนี่รักประเทศชาติบ้านเมืองรักศาสนารักสถาบัน ดูแลศาสนาร่วมกัน พยายามเรียนให้มันสูงให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้ได้ นะ พูดมาว่านี่ พวกเธอเมื่อเรียนสูงเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วมีอำนาจแล้วก็เพึงใช้อำนาจมาดูแลปกป้องศาสนาสถาบันและประเทศชาติเรา พูดดีนะวันเราก็ฟังเขาพูดในวันนี้ ก็เพิ่งเห็นนี่แหละคนหนุ่มจริงจังนี่นะ แล้วก็ตั้งเป็นชมรมใหญ่กันขึ้นมาเอาขอสาธุด้วยนะลูกนะเขาเลยว่าอย่างนั้นนะ ผมไม่อยากยุ่งนะหลวงปู่ตอนแรกนะ แต่ผมเห็นว่าความเสื่อมของ ศาสนาเรานี่ดูเอาสิผมว่างั้นนะแล้วก็พวกมาปลอมบวชนี่ไม่มีใบสุทธิหลวงปู่เห็นไหมมันว่า มีเยอะแยะที่สุดเลยก็ไปพากันเล่ไป ธุดงค์ลักษณะคล้ายธุดงค์แล้วก็ไปปัก กฎหรือไปอะไรเป็นฝูงเป็นฝูงไปนั่นไปคนดูมึงที่ไม่มีอะไรเลยท่านว่างั้นนะเมื่อปลอมบวชกันมาเนี่ยหรือมีพระมีอันนี้เพียงรูปเดียวแค่นั้นแหละว่ามีใบสุทธินอกนั้นก็ไม่มี ก็ไปด้วยกันเป็นฝูงไปหาอยู่หากินไป นี่ผมเห็นความเสื่อมของศาสนาอย่างนี้พวกผมจึงรวมตัวกันผมว่า ผมจะดูปกป้องพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองได้มั่นคง ผมฟังเทศน์หลวงปู่ตลอดนะผมว่า ก็สาธุด้วยนะลูกนะช่วยกันแชร์กันไปด้วยแล้วว่างั้นนะจุดใดหรือสถานที่ไหนที่พอมีหมู่มีคณะก็แชร์กันไปนั่นนะเพราะการเทศของเขานี่มันไม่เหมือนหมู่นะเขาว่างั้น <laughs> เขาต้องการปกป้องศาสนา ประเทศชาติแล้วก็สถาบันเขาว่างั้น ดูความเสื่อมของศาสนาที่เขาว่างั้น เนี่ย ดูเอาที่ลูกเราว่างั้นมันไม่ได้เสื่อมธรรมดานะมันเสื่อมแบบสุดๆแล้วล่ะ หลักธรรมหลักวินัยไม่ได้อยู่ในหัวจิตหัวใจของพระเถรเณรเทวาสุริกาเลย เอาพิจารณาดูที่เขาว่างั้นนะ ก็เอากันขึ้นมาที่ยกกันขึ้นมาที่ศีล227ข้อนะทำไมจึงไม่ยกกันขึ้นมาเลย แล้วไปสอนเรื่องบุญเรื่องบาปสอนเรื่องบุญเรื่องบาปแล้วสอนเรื่องบุญเรื่องบาปนี่สอนเอาอะไรเป็นตัวสอนถ้าไม่เอาเรื่องศีลสมาธิปัญญาเป็นตัวสอนเขาเลยว่างั้น แล้วจะเอาตัวนี้เป็นตัวสอนมันจะสอนกันได้ยังไง นี่ก็เอาอะไรเป็นตัวสอนนี่เอาพวกเครื่องรางของขลังเป็นตัวสอนเอาวัดวาอารามเป็นตัวสอนบอกว่านี่สร้างบุญสร้างตัวนี้ก็ได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็มีแต่การก่อสร้างสร้างศาลาสร้างศาลาสร้างเจดีย์แล้วไม่บอกพระวินัยของพระเลย และไม่บอกศีลของพระไม่ได้บอกศีล ในการปฏิบัติที่ถูกต้องดีงามว่าเป็นยังไงเลยเนี่ยเรื่องของเรื่องมันนี่ก็มาถามเมื่อวานนี้แหละ เขาตั้งกลุ่มกันมาเนี่ย ก็ศึกษาในพระไตรปิฎก ดูเขานะ อีไม่ลงใจเรื่องหนึ่งเอาฟังด้วยนะ นี่ไม่ลงใจเรื่องหนึ่งเรื่องนี้นะ ผมก็ที่มากราบหลวงปู่ก็เรื่องนี้แหละผมไม่ลงใจว่างั้นนะ ผมไม่ลงใจคือการอยู่ที่ไหน จัดงานอะไรก็รักษาศีล8 5 นาที 10 นาที 20 นาที 1 ชั่วโมง ผมก็เลยไม่ลงใจเลยอยากจะมากราบถามหลวงปู่เป็นผู้ที่รู้อยู่ป่าอยู่เขานานนี่มันเป็นยังไงมันได้ผลหรือไม่ว่างั้น หุยมันไม่ได้ที่พวกเปรตพวกผีพากันทำขึ้นเลยเรานี่ ก็พวกเธอสมาทานแล้ว เอาศีลแปดศีลแปดก็คือวิกาลโภชนาอภัมมจริยา แล้วก็นัจจคีตวาดิเตวิสู้กันนัสนามาลากันทวิแล้วก็พวกเธอทำไมจึงไม่ทำอ่ะ ถือศีลแปดนั้น5 นาทีแล้วพวกเธอจะได้อะไรล่ะ ได้แต่หมาน่ะในใจเขาเลยว่ากัน เขาเห็นหลายวัดแล้วเนี่ยวัดพ่อแม่ครูอาจารย์ก็เป็น มันจะได้อะไรล่ะเขาว่างั้นน่ะหนึ่งโกหกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ สองโกหกพระพระก็โกหกตัวเองด้วยแล้วก็สามก็โกหกพระที่ตัวหน้าแล้วโกหกตัวเองด้วย นั่นน่ะมันเป็นอย่างนั้นน่ะ และพระก็เป็นบ้าไปด้วยกันเขาเลยว่าอย่างนั้นแหละมีแต่ท่านมหานั้นนี่เป็นนี่มีแต่เปรตแต่ผีทั้งนั้นเขาเลยว่างั้นแหละ ใครจะขวางแล้วก็ขวางนะเราว่าเมื่อวานนี้นะ บอกต่อกันไปเลยนั่นพวกเปรตพวกผีมันทำลายศาสนานะเขาว่างั้นนะ นั่นถือศีลแปด10 นาที5 นาที แล้วก็กล่าว ศีลแปดอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยว่าวิกาลโภชนา อภัมมจริยาอย่างนั้นก็วางศีลไว้ที่พวกศีล227ข้อ ช่วงเย็นก็ไปหาเซิงเมียแล้วก็จบเขาแล้วว่างั้น โอ้ยเรื่องยินหลวงปู่ก็อยู่ทั้งโลกก็ถือศีลแปดทั้งปีนั่นสิเขาก็ว่างั้น ใช่ไหมล่ะ ถือศีลแปด1 ชั่วโมงก็ไปหากินข้าวเฉยอยู่เขาเลยว่างั้นแหละไปหากินเหล้ากินอะไรก็กลับมาก็ถือศีลแปดใหม่อีก5 นาที10 นาทีมันก็ทำทั้งปีนะที่ใครเป็นคนก่อขึ้นมานี่เนี่ย เปรตผีตนไหนเขาว่างั้น มีแต่พระมหาที่พากันทำนั่นเขาว่างั้นเขาขวางเลยเขาว่าอย่างนั้นแหละ มันไม่ถูกมันคือมันไม่ถูก มีเจตนามันลามกจกกระเปียดอยู่แล้วเขาเลยว่างั้น โกหกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พวกเธอยังไม่ ได้เอาวิกาลโภชนาเลยพวกเธอเอาศีลแปดทำไม มันต้องผ่านไปวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ให้มันจบเกมซะก่อนที่วันหนึ่งพวกเธอไม่ได้กินอะไรซะก่อน มันจึงจะเป็นศีลแปดที่สมบูรณ์บริบูรณ์ได้ ถึงจะไม่ได้กล่าวอุโบสถศีลว่าวันหนึ่งกับคืนหนึ่งแต่พวกเธอก็ต้องทำตามนั้น ศีลแปด มีอะไรบ้าง มันก็ต้องทำตามนั้นสิเขาเลยว่าอย่างนั้นเอาวันหนึ่งอ้าวก็คืนหนึ่งนั่นก็ช่วงเช้าก็เข้าไปกินข้าวสิเขาว่าอย่างนั้น นี่มันจึงจะสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยศีลแปดนั่น อันนี้ศีลแปด5 นาที10 นาที หรือมากที่สุด1 ชั่วโมงเพราะไม่มีเวลาที่จะถือศีลแปดจะไปทำงาน <laughs> มันก็เสื่อมหมดที่ศาสนาเขาว่างั้นน่ะเปรตผีตัวไหนมันพาหมู่ทำอยู่นี่เขาว่างั้นว่าเมื่อวานนี้ โอ้ยผมลงใจหลวงปู่แล้วเขาว่างั้นนะ มาว่าเนี่ย พิจารณาด้วยนะลูกในความเสื่อมของศาสนาเราเป็นอย่างนี้นะ เพราะอะไรอ้าวพิจารณาดูนะเขาว่างั้น มันจะยกในพระสูตรที่อะไรว่าอย่างนั้นพระสูตรก็มีความที่เจ็บไข้ได้ป่วยนั่นนะมีความที่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ พระเราก็เลยสงสารเมตตาสงสารก็เลยว่า ทนได้ไหมล่ะพราหมณ์ว่า ทนได้ยากขอรับพระคุณเจ้าว่างี้นะอ่ะอย่างนั้นก็เอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนะ ว่าเป็นไหมตั้งนะโมไม่เป็นไม่รู้เรื่องเขาเลยพาทำ ก็เลยพาสมาทานศีลก็พาว่ากำลังสมาทานศีลเสร็จแกก็เลยตาย แกก็เลยขึ้นสู่ดาวดึงส์ นี่หาพระสูตรนั้นเพิ่งเอาพระสูตรนั้นแล้ว เขาเลยว่างั้น เนี่ย ก็ใช่ที่คนนั้นมันกำลังตั้งใจอยู่เขาจะทำบุญกุศลอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ว่าตายเสียก่อนเขาเลยว่าอย่างนั้น นั่นก็เหมือนกับมีในพระสูตรหนึ่งเขาว่างั้นแหละ ถือศีล8ได้ครึ่งวัน บทสุศีลหรือไงนี่แหละ ได้ครึ่งวันแกก็เลยตาย ตายแล้วก็เลยไปเกิดในเทวโลก ความสว่างไสวของอุโบสถศีลหรือศีล8ข้อไปหมด ในเทวโลก ทำให้เทวดานั้น รวมตัวกันไปถามว่านี่ไม่ทำบุญอะไรว่า มันจังทำไมจึงไอ้เขาเรียกว่าอะไรล่ะจึงสว่างไสวด้วยมหาบุญมหากุศลโอ้อย่าให้พูดเลยอายแค่ว่างั้นนะโอ้ไม่ต้องอายเราพูดให้ฟังหน่อยครับแกเลยพูดให้ฟัง ว่าถือศีลอุโบสถศีลได้เพียงครึ่งวันแกก็เลยตาย อันนั้นมันเจตนาเอาเลยว่าอย่างนั้นนี่เข้าใจหรือยังตอนนี้ให้ลูกหลานเข้าใจนะครับว่านั่นคือการเจตนาเจตนาวันหนึ่งก็คือหนึ่งคืออุโบสถศีลแต่เกิดตายก่อนบุญกุศลก็เต็มแล้ววันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ก็เหมือนเจตนาสร้างศาลานี่พิจารณานี่ เจตนานี่ราคาประมาณสัก10 ล้าน เพิ่งก่อสร้างไปเพิ่งทำอะไรไป สูญเงินไปประมาณสักแสนหรือ10,000หรือ10 บาท20 บาท แต่เกิดตายก่อน ผลานิสงส์ก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยอานิสงส์เต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยการสร้างศาลาเพราะมีเจตนาดีอยู่แล้วอันตัวนั้น อันนี้มันไม่ใช่เจตนาดีนี่มันลวงโลกนี่เขาอ้างงั้นมันหลอกลวงตัวเองลวงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ด้วยมันจะกรรมหนักขนาดไหนล่ะที่ว่าถือศีล8 10 นาที20 นาที เปรตผีตัวไหนเป็นตัวพาหมู่ทำเขาเลยว่างั้นนี่แหละความเสื่อมของศาสนาเราเลยว่างั้นแหละจะเอาพระสูตรเข้ามาให้มันสมบูรณ์บริบูรณ์ที่มันมีการเจตนาอย่างไงนั่นตอนนั้นนี่มันเจตนาเพื่อหาเงินหาทองเขานี่เขาว่างั้น เห็นไหม ลงใจปั๊บ ผมเข้าใจแล้วหลวงปู่ว่านั่นแหละ ท่านทั้งหลายคงยกพระสูตรนั้นมั้งเขาเลยว่างั้น เขาก็เรียนไม่ใช่เขาไม่เรียนเขาเลยว่างั้นเขายังจำได้อยู่นี่ มันเป็นการเจตนา วันหนึ่งกับคืนหนึ่งอุโบสถศีลแกเสือกตายก่อนแค่นั้นเอง แต่บุญกุศลมันก็เต็มไม่เต็มหน่วยที่ นั่นเรื่องของเรื่องมัน ก็เหมือนกับพราหมณ์นั่นที่จะเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง จะเอาศีลห้าให้สมบูรณ์บริบูรณ์นั่น เพราะแกใกล้จะตายแล้วนะแกก็ตั้งใจนี่ตั้งใจมั่นมันเป็นสมาธิในคุณของพระรัตนตรัยอยู่แล้วแกก็ได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่จะว่าไงเขาเรียกว่างั้น นี่จะเอาตอนนั้นพระสูตรอย่างนั้นก็มาหาอยู่หากินกันนั่นเหรอเฮ้ยเราไม่เล่นด้วยเราว่าอย่างนั้นแกมาถามเมื่อวานนี้แหละนี่พูดให้ลูกหลานฟังนะ มันเป็นไปไม่ได้ เนี่ย เป็นไปไม่ได้เลย ใช่การสร้างคุณงามความดีขณะจิตเดียวก็ได้ผลอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยอันนี้มันเป็นเจตนาลามกจกกระเปดมันคนละอย่าง เนี่ย เราจะรักษาศีลแปดนี่เห็นไหมล่ะหลวงปู่นี่ศีลห้าบริสุทธิ์ ศีลแปดบริสุทธิ์ตั้งแต่เป็นฆราวาสและไปสมาทานศีลก็ใครล่ะและเทวดาสมาทานศีลก็ใครล่ะพิจารณาดูที่ ไม่ต้องไปโกหกใครนั่นวิรัตงดเว้น รู้แล้วว่าศีลมีกี่ข้อกี่ข้อก็พิจารณาแต่ต้องให้มันดีที่ ไม่ต้องไป ทำกรรมกับพระรูปนั้นรูปนี้หรือโกหกตัวเองมีความตั้งใจมั่นที่จะถือศีลแปด ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ทุกวันหรือวันหนึ่งก็คืนก็วิรัตงดเว้นเอาที่ นั่น นี่เราเป็นมาตั้งแต่เป็นฆราวาสเรานี่สมบูรณ์บริบูรณ์นะนี่พูดให้ฟังนะอย่างงั้นเวลาที่หลวงปู่ถือศีลนี่ ใหม่ๆนี่ก็7 ค่ำ 8 ค่ำ 9 ค่ำไปออกนู่น นี่จะเป็นฆราวาสเรานี่ทำตลอดตลอดนะ จะอยู่ที่ไหนก็ตามมีการงานไหนก็ตามเราทำเราตลอดวันพระนี่3 วันเลยนะเราเอาแบบเทวดาเลยเรานี่7 ค่ำ 8 ค่ำ 9 ค่ำ ไปออก10 ค่ำ 14 15 1 ค่ำไปออก2 ค่ำ เรางั้น พอเอาไปมาก็ เขาเรียกว่ามั่นคงในศีลดิเพราะมั่นคงในศีลอะไรไงตอนนี้ไม่อยากจะออกศีลจากศีลแปดเลย อย่างเอาทุกวันนี่แหละ เอาไปเรื่อยๆเอาไปเรื่อยๆจนถึงหน้าการที่เราต้องทำ ปาณาติบาตไม่ใช่ว่าไปตั้งไปฆ่าสัตว์นะ ไถไร่ไถนา กลัวว่าศีลจะไม่บริสุทธิ์ เราก็เพียงเอาวันเอา2 วัน แค่นั้น เอาคือวันพระ14 15 ค่ำเนี่ยขณะนั้นหลวงปู่ ดูที่เอาไปเอามาซัดศีล227 ข้อวันพระ นี่ วันพระวันเดียว ลองดูโอ้เข้าท่า เวลาฉันเวลา เดินเวลายืนเวลานั่งให้มีสติในเขสียวัตร75ดูดิ เสขียวัตร75นี่ทำให้เรามีสติสมบูรณ์บริบูรณ์เลย อ๋อมันดีตรงนี้ดีปั๊บตอนนี้ก็2 วันจาก2 วันก็เป็น3 วัน จาก3 วันก็เป็นสัปดาห์ ดูดิพร้อมหมดเลยนี่ศีล227 ข้อ ยกเว้น ที่วันไหนที่เราต้องมีการมีงานที่อะไรจริงๆจังๆเราก็หยุดกลัวจะไปแตะต้องผู้หญิง แล้วก็ หยุด คือไม่สมาทานไง ให้มีสติอยู่กับศีล221 ข้ออย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เนี่ยเราขนาดนั้นนะ เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนี่เป็นไปด้วยสติล้วนๆเมื่อมีสติแล้วก็มีมหาบุญมหากุศลเข้าไปแทนที่เปรตผีอยู่ในใจเท่านั้นเอง เพราะคนเราขาดสติมันจึงทำชั่วด้วยประการทั้งปวงถ้ามีสติแล้วจะทำชั่วได้ยังไงเพราะมีความละอายแก่ใจนั่นกิริยาท่าทางไม่ทำชั่วด้วยประการทั้งปวงมีแต่ทำดีตลอดตลอดตลอดด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจสมเหตุสมผลสิ่งไหนควรไม่ควรรู้หมดเพราะมีสติ นี่เปรตผีทุกวันนี้มันขาดสติกันนี่ที่เปรตผีมันเข้าสิงหัวใจของพระเถรเณรชีวสุติกามันจึงทำกิริยาท่าทางเรื่อยๆซ้ำบอกมานี่มันเลยไปยกเอาพระสูตรนั่นขึ้นมา กิเลสละได้อุปนิสัยวาสนาบารมีละไม่ได้เพิ่นว่าดูที่ เปรตผีใช่ไหมที่คำพูดตอนนั้น พระพุทธเจ้าพระองค์นี่เสด็จเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วนี่ไม่มีพระองค์เป็นสักขีพยานนะให้เข้าใจด้วย ถ้านอกธรรมนอกวินัยเมื่อไหร่ก็มีแต่จมกับจมมีแต่จมกับจม เพราะธรรมวินัยเป็นตัวแทนของพระองค์เลย อย่าบอกว่าอุปนิสัยวาสนาบารมี มันละไม่ได้ละได้แต่กิเลส คำพูดตัวนี้พูดได้ แต่ใจของพวกเธอละกิเลสได้หรือไม่นี่ เราไม่ลงนะเรื่องนี้นะกิริยาท่าทางเรื่อยๆตามๆบอกมาเพ่นพ่านนี่ถ้าไม่มีธรรมไม่มีวินัยของใจหลวงปู่ไม่ลงนะ เราพูดให้ฟังตรงๆเลยนะ จะห่อเหินเดินฟ้าหรือมาก็ตามเราไม่ลง เราพูดให้ฟังตรงๆนะ เพราะเราต้องเอาธรรมเอาวินัยเป็นใหญ่ พอพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วพ่อเรานี่ เอาวางไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัยแค่นั้น ต้องไปตามทางนี้ศีลสมาธิปัญญามรรคแปดศีลสมาธิปัญญาเท่านั้น อย่าเอาคำพูดตัวนี้ออกมา ละ พวกหยาบไม่ได้แล้วจะละละเอียดได้ยังไง พิจารณาตัวนี้เลย อย่างนั้นก็เหมือนกับที่ เราเริ่มต้นในการพูดให้ฟังเมื่อกี้เรื่องศีลนั่นที ก็เห็นไหมล่ะพระประเทศอื่นนั่น วันนี้เป็นวันพระ ไปหาจับกบจับเขียดก็เลยวางศีลไว้ มันมีในสมัยก่อนนี่สมัยหลวงพ่อชาหรืออะไรเทศไว้เหมือนกันนะ วางศีลไว้เอาผ้าเอาอะไรวางต่อหน้าพระพุทธรูป นี่ แล้วก็ กล่าวกับพุทธรูปว่าขอลาศีลสักชั่วโมง2 ชั่วโมงลาศีล227 ข้อ <laughs> ชั่วโมง2 ชั่วโมงไปหาอยู่หากินซะก่อน กลับมาก็มากราบพระพุทธเจ้าว่าลาศีลไปแล้วตามกำหนดการ1 ชั่วโมงแล้วก็ มา ถือศีล227 ข้อเป็นพระใหม่ หลวงพ่อชาเลือกเฮ้ยหรือหลวงปู่หลวงตารูปไหนเทศไว้ลืมแล้วฟังนานแล้วนะนี่ แล้วในสมัยนี้ก็เป็นอีกประเทศบางประเทศ หรือประเทศไทยเราจะทำอย่างนั้นเหรอ ที่จะว่าอุปนิสัยวาสนาบารมีละไม่ได้ละได้แต่กิเลสใครจะลง ยกเว้นจิต ที่เป็นสัตว์ที่เดรัจฉานเท่านั้นที่มันลงกันด้วยจิตที่มันเป็นหมูเป็นหมาด้วยกันนั่น เห็นแต่จิตผู้ดีแล้วเขาไม่ลงหรอกลูกนั่น เพราะทำวินัยนี้เป็นสิ่งที่ตายตัวอยู่แล้วจะเอาอะไรมาค้านกันหรืออะไรมาขวางกันเป็นไปไม่ได้ นั่นแหละเห็นใครจะพูดว่าอย่างนั้นว่าถูกต้องอุปนิสัยของเพื่อนเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมล่ะ กี่รูปเลย ที่บอกว่าอุปนิสัยวาสนาบารมีละไม่ได้เห็นไหมล่ะมีแต่จมกับจมเห็นไหมล่ะ อย่าไปว่าเพิ่นนั้นเพิ่นเคยกินเหล้าดื่มสุรามาว่าเห็นไหมล่ะ เราได้ยินกับหูเราเนี่ยอย่าไปว่านั้นเพิ่นกิริยาท่าทางเป็นนักเลงเก่ามาเพิ่นก็เลยเป็นอย่างนี้โหยอย่ามาพูดเลย นั่นจิตก็เป็นหมาด้วยปากมันก็เป็นหมาด้วยนี่พ่อให้พูดฟังตรงนี้นะเราพูดแบบตรงๆเลยนี่นะ นั่นไม่ต้องพูดว่ามันเป็นไอ้กุ้ยหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานหรอกพูดตรงๆอย่างนี้นะ เนี่ยถ้าคำพูดคำนี้ขึ้นมาเนี่ย มันเป็นหมาหมด ยกเว้นร่างกายตัวนี้แค่นี้เป็นมนุษย์นะ ความคิดต่างๆเป็นหมูเป็นหมาเป็นสัตว์เดรัจฉานหมดเลย ไม่มีความเคารพเทิดทูนในศาสนาของตัวเองนี่มันก็จมมีแต่จมกับจมนี่พูดให้ฟังลูกนะที่ลูกเข้ามาเมื่อวานนี้โอ้เข้าท่านะ นี่เอาจริงเอาจังได้ก็พูดสิ่งไหนที่เขาก็พูดให้ลูกฟังนะ ถ้าสงสัยอะไรก็มาพ่อยังไม่ตาย มา พ่อให้ข้อคิดในบางสิ่งบางอย่างที่ พระบางรูปไม่สามารถแก้ไขได้ พอสามารถแก้ไขได้ มานะเราเรียกว่าอย่างนั้นวันไหนก็ตามนะนี่ขอโมทนากับลูกกับหลานด้วยนะว่าเขาทำมันนั่นนะทำเป็นชมรมใหญ่นะ บอกว่าผมจะปกป้องพุทธศาสนา ประเทศชาติแล้วก็สถาบันนะพอหลวงปู่เพิ่นว่างั้น เอาอย่าเอาใจช่วยนะเขาเลยว่างั้นนี่พูดเมื่อวานนี้